ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วในเกม Minecraft พี่อ้อมค่ะ
พี่เคนครับ
วันนี้นะคะเราสองคนจะชวนน้องๆไปเที่ยวปิกนิก ในสไตล์แบบ country country กันค่ะ ปลูกผักผลไม้ออร์แกนิก แล้วก็สร้างฟาร์มเรือนกระจกสายรุ้ง rainbow กันนะคะ เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
โอ้ยแอมนี่มันยังมืดอยู่เลยนะเนี่ยทำไมมาปลุกกันแต่เช้าอย่างนี้เนี่ยจะพาไปไหนหรอ
ก็ว่าจะพาไปเที่ยวปิกนิกที่บ้านไร่ของเพื่อนสาวฉันเองล่ะ นี่ถึงแล้ว
โอ้โหแอปเปิลเต็มไปหมดเลยอะ
ฟิวจอดรถแป๊บ นี่ไง
โอ
เขามีไร่แอปเปิลอยู่ที่นี่ด้วยนะ
้
นั่นไง
ธรรมชาติจังเลย
บ้านไร่ของเพื่อนเราเอง
อุ้ยตื่นเต้นจัง
ฮ่า บรรยากาศโอโซนสดชื่นจังเลยอ่ะ
อืมสบายปอดสุดๆเลย
มาทางนี้ทางนี้ นี่เพื่อนสาวเราอยู่ตรงนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า นี่เธอสองคนน่ะ ฉันน่ะเขียนจดหมายไปชวนเธอมาเที่ยวปิกนิกที่บ้านของฉันน่ะ นี่เชิญเที่ยวได้ตามสบายเลยนะ
โอ้ขอบคุณนะครับ
ว้าว ขอบคุณนะเพื่อนสาว อู้หูดูสิ เพื่อนสาวเราเตรียมอุปกรณ์ทำปิกนิกไว้ให้เสร็จสรรพเลยอะ
โอ้ยหิวแล้วอ่ะอ้อมอยากกินแล้วอ่ะ
ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาสร้างฟาร์มเรือนกระจกก่อน
อู้ได้เลย
นี่เลยมาทางนี้ นี่ขอดูหน่อยซิกล่อง craft มีอะไรบ้าง นี่เลยเราก็ต้องมาทำหมวกก่อนนะ ใช้ขนแกะสีขาว6บล็อก ก็จะได้เป็นหมวกเชฟออกมาแล้ว
โอ้โหใส่แล้วทำอาหารเทพเลยหรือเปล่าอ้อม
นี่ไง เป็นไงล่ะ เอาล่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ได้เวลาการสร้างฟาร์มเรือนกระจกกันแล้ว ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้กระจกสีชมพูวางไป2บล็อก สีส้ม2บล็อก สีเหลือง2บล็อก สีเขียว2บล็อก สีฟ้า2บล็อก สีน้ำเงิน2บล็อก แล้วก็สีม่วง2บล็อกค่ะ นี่เราก็ไล่ระดับขึ้นมานะคะ สีม่วง2บล็อก สีน้ำเงิน สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีเหลืองค่ะ ตามด้วยสีส้ม แล้วก็สีชมพู
โอ้โหเรนโบว์จังเลยอ่ะ
นี่เราก็วางสีชมพูและระดับกลับไปเลยนะคะ นี่สีส้ม สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีฟ้า นี่แล้วก็ตามด้วย สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ตามด้วยสีม่วงนะคะ นี่
ว้าวเริ่มโค้งแล้วอ่ะอ้อม
ตอนนี้นะคะ พี่อ้อมก็จะทำในแนวลักษณะของโค้งแบบใส่รุ้งเรนโบว์นะคะ นี่จะใช้สีม่วงต่อขึ้นไปค่ะ ปึ๊บ อย่างละ2บล็อก แล้วก็ไล่กลับมาเป็นสีน้ำเงินกับสีฟ้าอย่างละ2บล็อกนะคะ สีเขียว แล้วก็สีเหลือง สีส้ม สีชมพู สลับกัน แล้วก็ตามด้วยสีม่วงต่อออกมานะคะ นี่ ปึ๊บ ประมาณสัก6บล็อกนะคะ นี่ต่อยาวไปยาวไป
โอ้โหสวยจัง
แล้วก็ตามด้วยสีน้ำเงิน สีฟ้าใส สีเขียวค่ะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ สีส้ม แล้วก็สีชมพู ด้านซ้ายนี่เริ่มจะโค้งนะคะ นี่แล้วก็ปิดด้วยสีน้ำเงินค่ะ นี่6บล็อก สีฟ้า2บล็อก สีเขียว2บล็อก แล้วก็สีเหลือง2บล็อก แล้วก็ตามด้วยสีส้ม สีชมพู
อุ้ยเริ่มโค้งมาอีกหน่อยแล้วอะอ้อม
เริ่มสูงขึ้นแล้วนะคะ นี่แล้วก็ตามด้วยสีฟ้าใสอีก6บล็อก สีเขียว2บล็อก สีเหลือง2บล็อกค่ะ แล้วก็สีส้มอีก2บล็อก สีชมพู นี่ต่อไปก็เป็นสีเขียว ไล่มายาวๆ6บล็อกเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยสีเหลืองนะคะ นี่เราจะทำการไล่ระดับสีค่อยๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่สีส้ม แล้วก็สีชมพู นี่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ว้าวเสร็จแล้วโหสวยจังเลยอะเหมือนสายรุ้งจริงๆเลยอะ
จะเป็นครึ่งแรกนะคะ ก็จะออกเป็นสีเรนโบว์แล้วเห็นหรือเปล่า นี่แล้วก็ต่อออกไปอีกค่ะ ฟรึบฟรึบแบบนี้เลย นี่ ฟรึบ เรียบร้อยแล้ว ต่อสีม่วงลงไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ ต่อมาทางด้านขวาค่ะ ฟรึบอีก2บล็อก นี่แล้วก็ตามด้วยสีฟ้า นี่สีน้ำเงิน สีเขียวแล้วก็สีเหลืองสีส้ม สีชมพู เราก็จะทำในแนวลักษณะคล้ายๆกับด้านซ้ายนะคะ นี่ตอนนี้เราก็กำลังต่อเติมด้านขวาอยู่ โอเค เราจะต้องไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะ แบบนี้ สีส้ม สีชมพู นี่
ว้าวเสร็จแล้วอะสวยจังเลยอะอ้อมสุดยอดไปเลย
ตอนนี้ก็ได้โครงสร้างของเรนโบว์มาแล้วนะคะ ว้าว น่ารักจังเลยอ่ะ ดูดิ สีหวานแหววมากเลย
อืมเหมือนเยลลี่เลย
ต่อไปนะคะ ก็จะทำการต่อมาทางด้านหลังค่ะ เป็นยาวๆไว้นะคะ 15 บล็อกค่ะ โดยที่เราจะดูสีบล็อกข้างหน้าสุดนะคะ เป็นสีอะไรเราก็จะไล่ระดับตามสีนั้นมาเลยค่ะ นี่อย่างข้างหน้านะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ เราก็จะเอากระจกสีเหลืองใส่นะคะ วางลงไปเลยค่ะ
มามาเดี๋ยวเคนทำสีเขียวให้นะ
ฟรึบ จัดไปเลยเคนยาวๆ อย่างละ 15 บล็อกเลยนะ
อือหือสร้างกันมันเลยนะอันเนี้ย
นี่สีเขียวค่ะ ยาวไปยาวไป ฟรึบ นี่ ปิ้ว นี่เลยค่ะ นี่สีม่วง
วุบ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 นี่เสร็จแล้วสีม่วง
นี่ด้านนี้เสร็จแล้ว นี่ตามด้วยสีเหลือง ฟรึบฟรึบฟรึบ
ว้าวเราสร้างมาเกินครึ่งทางแล้วนะอ้อมเนี่ยเกือบเสร็จแล้ว
นี่ค่ะ ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ นี่ ออกมาก็จะเป็นในแนวลักษณะโค้งๆนะ ทำเป็นห้องแนวฟาร์มเรือนกระจกแล้วค่ะ นี่ตามด้วยสีชมพู ฟรึบ แล้วก็ตกแต่งอีกนิดนึงค่ะ
ว้าวเสร็จแล้วโหเรนโบว์สุดๆไม่น่าเชื่อเลย
ตอนนี้ก็ได้แล้ว ฟาร์มเรือนกระจกเรนโบว์ของเรา
อืมสีมันฟุ้งฟิ้งจังเลยอะเนี่ย
แล้วก็นี่เลย ต่อไปนะคะ จะทำการปิดด้านหน้าค่ะ ด้วยกระจกใสสีขุ่นนะคะ นี่ แล้วก็ปิดช่องว่างให้หมดเลยนะคะ
มามาเดี๋ยวเคนช่วยวางนะโอ้โหน่ารักจังเลยเนี่ย
นี่ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ช่วยกันปิดช่องว่างค่ะ ก็อยากจะได้เป็นกระจกสีใสขุ่นๆแบบนี้นะ จะได้มองเห็นพืชผักผลไม้ข้างในที่เรากำลังปลูกนะคะ
นี่นิดเดียวเสร็จแล้วโอ้โห
นี่แล้วก็ทำการเจาะกระจก4บล็อกค่ะ เพื่อทำการใส่ประตูไม้ลงไปค่ะ นี่ใส่ประตูไม้ลงไปแล้วฟรึบฟรึบ เอาล่ะ
ไปด้วยไปด้วย
ด้านหน้าเสร็จแล้วมาเลยเคนเข้ามา
ได้เลยแล้วข้างหลังเราจะทำเป็นยังไงเหรอ
ข้างหลังก็จะใช้ขนแกะสี light blue นะคะ ปิดช่องว่างทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ก็เหมือนท้องฟ้าเลยอะสิ
ใช่แวว ด้านหลังนะคะจะทำให้เห็นวิวเป็นคล้ายๆกับวอลเปเปอร์เป็นสีออกฟ้าๆเหมือนท้องฟ้านะคะ
อือหือ
นี่ปิดช่องว่างให้หมดด้วยสี light blue ก่อนนะคะ นี่ฟรึบฟรึบ
หมดแล้ว
แล้วเราก็ค่อยเข้าไปตกแต่งข้างในกันนี่ เจาะแล้วก็ใส่ขนแกะสีขาวลงไป คล้ายๆก้อนเมฆนะคะ
โอ้โหอย่าลืมดวงอาทิตย์นะ
ตอนนี้ก็ตกแต่งก้อนเมฆไปก่อนเนาะ นี่ฟรึบฟรึบ แล้วก็อันนี้ค่ะเจาะไป4บล็อก ใส่สีแดงลงไป
โอ้โห แดงแป๊ดเลย
นี่เป็นไงล่ะ background ของเรา อุ๊ย ฝนตก
โอ้ระวังไม่สบายนะ
<laughs> นี่เราต้องรีบสร้างฟาร์มให้เสร็จแล้ว
หิวแล้วด้วยนะเนี่ย
นี่เรียบร้อยตกแต่งรายละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว้าวสวยจังเลยอ่ะโอ้โหเหมือนในนิยายเลยนะเนี่ย
นี่ต่อไปก็ทำการขุดพื้นพรวนดินกันค่ะ นี่ขุดเข้าไป ขุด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 
ได้เลยได้เลย อย่าลืมทำแหล่งน้ำด้วยนะ
ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะทำร่องน้ำนะคะ นี่ขุดไว้ก่อน ขุดไว้ก่อน พรวนดินเข้าไป
ว้าว
แล้วก็ไปตักน้ำกัน นี่ ตักน้ำใส่กระแป๋ง
โอ้น้ำจากธรรมชาติด้วยอ่ะ
นี่เลย นี่เลย เอาน้ำมาเทใส่ร่องน้ำไหมค่ะ
อือหืออีกกี่ถังเนี่ยอ้อม
ฟรึบ อุ๊ย ยังไม่เต็ม ขออีกถังนึงก็แล้วกัน นี่ เทลงไปเลย ฟรึบ
ว้าว เสร็จแล้ว
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ช่วยกันพรวนดินเสร็จแล้วเนาะ
อือหือฟาร์มของเราน่ารักจังเลยอะอ้อม
นี่สีฟรุ้งฟริ้งไหมล่ะ
อืมน่ากินมากเลย
ยังไม่ได้ปลูก <laughs>
เดี๋ยวเวลาปลูกแล้ว
เอาล่ะ ขอดูเมล็ดพันธุ์หน่อยนะ ก็จะมีสตรอเบอรี่ ข้าวโพด แล้วก็เมล็ดมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เมล็ดข้าวสาลี นี่ มีต้นอ้อยด้วย แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ปุ๋ยโบนมิล
ว้าวมาเดี๋ยวเคนช่วยใส่บนมิวให้นะ
นี่เราก็ใส่ต้นกล้าของต้นสตรอเบอรี่ลงไปแล้ว
โอ้มาใส่บนมิวนี่นะนี่นะนี่นะโอ้โหโตทันกินทันใช้มากเลยอะ
นี่เป็นปุ๋ยธรรมชาติด้วยนะ
อือหือสีชมพูแดงน่ากินเชียว
นี่ตอนนี้เรากำลังปลูกผักผลไม้แบบออร์แกนิกอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ปักต้นอ่อนของข้าวโพดลงไปค่ะ
โอ้ข้าวโพดก็น่ากินนะโอ้โหอยากทำข้าวโพดคั่วกินนะอ้อม
เดี๋ยวจะทำป๊อปคอร์นให้กิน
โอ้สุดยอดเลยอะอย่าลืมใส่ชีสด้วยนะ
ไปเลยรีบปลูกเลย
โอ้ยหิวหิวหิวเร็วบุกเร็ว
โอ้ยโตทันกินมากเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็นี่เลยค่ะ หว่านเมล็ดมะเขือเทศลงไปนะคะ ฟรึบฟรึบ
นี่มาเลยโอ้โหปุ๋ยวิเศษตาบนมิว โตทันกินทันใช้มาก
ต่อไปค่ะนี่หว่านเมล็ดพันธุ์นะคะของข้าวสาลีลงไป เดี๋ยวเราจะเอาไปทำขนมเค้กกัน
ๆว้าวมีเค้กด้วยเหรอวันนี้สุดยอด
ใช่แล้วเค้กผลไม้
โอ้โหรีบปลูกเลยมันมีกำลังใจเต็มที่เลยหิวแล้ว ขอเหมาหมดคนเดียวก้อนเดียวเลยนะ
ไอ้ไม่ได้ต้องแบ่งเพื่อนบ้านด้วย <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้ข้างนอกกันดีกว่าเนาะ นี่ก็จะมีต้นเชอร์รี่ ต้นเกรปฟรุตนะคะต้นมะนาวเลมอนค่ะแล้วก็ต้นกล้วยหอมนี่เราจะปักต้นเชอร์รี่ลงไปก่อนนะ
ว้าวลูกดกเต็มต้นเลยอะอ้อม
ใส่ปุ๋ยเข้าไปในลูกด้วย
อือหือ
แล้วก็นี่ค่ะต้นเลมอนนะคะ นี่จะไปทำน้ำผลไม้กินกัน
แค่เห็นก็หิวแล้ว
นี่ต้นเกรปฟรุตค่ะ
อู้ลูกเบ้อเริ่มเลยอะ
จะเอาไปทำน้ำพันธุ์
ว้าว ต้องอร่อยแน่ๆเลย
นี่ต้นกล้วยหอม
โอ้โหทำไมกล้วยที่นี่ออกเป็นลูกล่ะอ้อม เขาไม่ออกเป็นหวีเหรอ
ไม่ออกเป็นหวีออกเป็นลูก <laughs> นี่พร้อมใช้งานได้เลยเห็นเปล่าเนี่ยเป็นลูกๆเลยเนี่ย
ยังกับที่ขายในเซเว่นน่ะ
<laughs> นี่เรามารีดนมกันดีกว่าน้องวัวจ๋าขอนมวัวหน่อยนะจ๊ะ
อย่าลืมไปเอากระป๋องในตู้นะอ้อม
เอาล่ะหยิบกระป๋องมาก่อนนะคะนี่เตรียมไปรีดนมน้องวัวจ๋าขอรีดนมหน่อยนะ
ว้าวโอ้ยวัวรีดง่ายจังเลยอะ
ฟรีบ นี่ได้นมวัวมาแล้ว
นี่ทางนี้ทางนี้เรามาขี่ม้ากันดีกว่านะอ้อมนี่เข้าไปเลย
ว้าวขี่ได้ด้วยเหรอม้าไม่พยศเหรอ
โอ้ยม้าที่นี่เชื่องมากเลยอย่าลืมอุปกรณ์นะ
อ๋อมีเชือกแล้วก็อานม้าใช่ไหม
ได้เลยเลือกตัวไหนอะกดใส่เชือกได้เลยนะ
โอ้ชอบตัวสีขาวอ่ะ
จับมาเลยโหมาแล้วมาแล้วติดติดวางไม่ได้
ฮึบฮึบเฮ้ยออกมาดิเจ้าม้าน้อย
โอ้ยม้าติดพุง
<laughs> ตัวใหญ่กว่ารั้ว <laughs> ในระหว่างที่เรารอให้พืชผักออร์แกนิกของเรานะคะเจริญเติบโตพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะคะเราก็มาขี่ม้าเล่นกันก่อนเลย
มาอ้อมวิธีทำให้ม้าเชื่องนะต้องคลิกขวาให้ข้าวสาลีม้ากินนะ
นี่พอมาอ้าปากแล้วใช่ไหมแล้วขึ้นขี่เลยวิ ขึ้นหัวใจด้วย แล้วก็ใส่อานม้าลงไป
ว้าวเท่านี้เราก็พร้อมไปขี่กันแล้วอ้อม
เย้ยี่ห้า
ว้าฮ
ยี่กอบกอบพี่กอบกอบู ว้าวน่ารักจังเลยอ่ะดูดิควบใหญ่เลย <laughs> ไปเลยยี่ห้าเอาละค่ะตอนนี้นะคะก็ได้เวลามาเก็บเกี่ยวผักผลไม้ออร์แกนิกของเราแล้วนี่เริ่มจากข้าวสาลีก่อนเลยจะเอาไปทำเค้ก
โอ้ยอากาศดีจังเลยที่เนี่ย โอ้โห
ฟิวฟิว
ผลออกงอกงามอุดมสมบูรณ์มากเลยเนี่ย
นี่เคนดูดิอู้มะเขือเทศ
อือหือสีอย่างนี้กินสดๆได้เลยนะ
แดงแป๊ดเลยหูท่าทางจะหวานนะเนี่ย แล้วก็นี่ข้าวโพดอ่อน
ว้าวอันนี้ก็น่ากินนะ
หูดูดิฝักเหลืองเหลืองอ่ะ แล้วก็นี่ผลสตรอเบอรี่
โอ้ยอันนี้ก็น่ากินนะขอพริกกับเกลือด้วย
อุ้ยลาบปากนี่ต้นอ้อยจะเอาไปคราฟเป็นน้ำตาล
อืม อ้อยเราก็มี
นี่วัตถุดิบหลักเลย
จากธรรมชาติ
แล้วก็กล้วยหอม นี่จะเอาไปทำน้ำผลไม้ปั่นนี่กล้วยหอมเก็บให้หมดเลยนี่นี่นี่
โอ้โห เต็มไปหมดเลยอ่ะ
แล้วก็ ลูกเชอร์รี่หูน่ากินนี่เกรปฟรุต
อืม
หู
สุดยอดแค่เห็นก็น้ำลายหกแล้ว
นี่เอาไปทำน้ำพัชกินกัน
มาอ้อมเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ในบ้านก่อนนะ
เอ๊ะขอดูกันนะในตู้เย็นมีอะไรอุ๊ยในตู้เย็นมีเนื้อวัวสดอยู่ค่ะ
ว้าว
เอาไปปิ้งทำบาร์บีคิวดีกว่า
โอ้โหต้องสดสดอร่อยแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วก็ชั้นล่างมี มีก้อนเนยอยู่ด้วย
โอ้นี่แหละสุดยอดวัตถุดิบสำคัญในการทำข้าวโพดคั่ว
เอ้ยเอาไปทำเค้กก่อน <laughs> นี่เราก็เอาต้นอ้อยมาคราฟเป็นน้ำตาลทรายก่อนนะคะนี่เลยเราก็ได้น้ำตาลทรายมาแล้วแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาทำขนมเค้กกันดีกว่าค่ะเอาผลสตรอเบอรี่ที่เราเก็บมาได้นะคะ3ลูกใส่เข้าไปค่ะแล้วก็นมนะคะ2กระป๋องค่ะ นมแล้วก็นม2ถังนะคะแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไป แล้วก็ตามด้วยข้าวสาลีอีก3ต้นค่ะนี่เราก็จะได้ออกมาเป็นเค้กสตรอเบอรี่แล้ว
ว้าว สุดยอดเลยอะอ้อมอยากกินแล้วอ่ะน่ากินจังเลย
นี่ทำแบ่งเพื่อนบ้านด้วย แล้วก็ต่อไปนะคะนี่มีอุปกรณ์ไว้สำหรับอบขนมเค้กค่ะแล้วก็ใส่ก้อนเนยลงไป1ก้อน แล้วก็ตามด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย1กองนี่เท่านี้ก็ได้ชีสเค้กมาแล้ว
โอ้โหอันนี้ก็น่ากินมากเลยนะเคนชอบจัง
นี่แล้วก็เอาชีสเค้กนะใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ลูกเชอรี่เข้าไปได้ออกมาเป็นเชอรี่ชีสเค้ก
โอ้โหอันนี้ยิ่งสุดยอดใหญ่เลยอะ
นี่สดๆจากต้นเลยนะปลูกเองกับมือเลย
ว้าวเดี๋ยวต้องไปชิมแล้ว
ต่อไปมาทำน้ำผลไม้คั้นกันดีกว่านี่ใส่อุปกรณ์คั้นผลไม้แล้วก็ใส่ผลเลมอนลงไปได้ออกมาเป็นน้ำเลมอนเนดค่ะ
โอ้โห
โอ้ท่าทางจะเปรี้ยวหวานชื่นใจนะเนี่ย นี่ต่อไปก็ใส่นมสดลงไปถังนึงค่ะ จากนั้นก็ใส่กล้วยหอมลงไปนี่กล้วยหอมสดจากต้นออร์แกนิกเลยนะแล้วก็ใส่ snowball น้ำแข็งลงไปค่ะได้ออกมาเป็น banana milkshake ค่ะ
ว้าวนมกล้วย
ของโปรดเลยนะเนี่ย
น่ากลัวมาก
นี่ต่อไปมาทำน้ำมะเขือเทศกันดีกว่าใส่แก้วลงไปแล้วก็ใส่ผลมะเขือเทศที่เราเก็บมาเมื่อกี้ลงไปนะคะได้ออกมาเป็นนี่เลยน้ำมะเขือเทศ
โอ้โหสดๆจากต้นเลย
แล้วก็มาทำน้ำพันกันดีกว่าค่ะใส่เกรปฟรุตลงไป1ลูกนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไป1กองแล้วก็ใส่อุปกรณ์คั้นผลไม้ลงไป อู้ได้มาเป็นน้ำพันช์ค่ะ
โอ้นี่ก็น่ากินนะเคนชอบมากเลย
เฮ้ยดีเราชอบมากเลยน้ำพันช์น่ะนี่ต่อไปมาทำป๊อปคอร์นกันดีกว่า
ว้าว
ก็ใส่ผลข้าวโพดที่เราเก็บเกี่ยวมาได้ลงไปนะคะ ใส่ไปสัก7อันก็แล้วกันแล้วก็ใส่ coal ลงไปค่ะนี่ใส่ถ่านลงไปแล้วกำลังเผาเลย อุ้ยเผาออกมาเป็นป๊อปคอร์นแสนอร่อย
โอ้โหโหดมากเลยปรุงรสเสร็จด้วย
นี่ทำออกมาสัก2ถังก็แล้วกันนะแล้วก็ต่อไปได้เวลามาปิ้งเนื้อบาร์บีคิวกันแล้ว แล้วก็ใส่ถ่าน
ว้าว
charcoal ลงไปก่อน นี่เลยแล้วก็ใส่เนื้อวัวลงไปค่ะแล้วก็ทำการจุดไฟเลยฟรึบ
อือหือ
ฮ่ากำลังปิ้งปิกนิกกันอยู่เลย
สุดยอดเลยระวังไหม้นะ
อุ้ยน้ำลายไหลแล้วอุ้ยข้างล่างท่าทางใกล้จะสุกแล้วอ่ะ เฮ้ยทำการพลิกก่อนฟรึบฟรึบ
โอ้โหนี่มันคุกกิ้งมาม่าแน่ๆเลย
<laughs> นี่เดี๋ยวรอมันสุกก่อนอีกแป๊บนึงนะโอ้สุกแล้วฟรึบฟรึบเอาล่ะ ใส่ในจานไว้ก่อน นี่ได้ออกมาเป็นสเต็กวัวแล้ว
โอ้โหสุดยอดแซ่บ
เฮ้ยหอมฉุยเลยนี่มาปิ้งบาร์บีคิวต่อดีกว่า
นี่อันนี้บาร์บีคิวไม้นะ
อ้าว นี่ อู้จะสุกแล้วอ่ะฟรึบมากลับอีกด้านหนึ่งอู้นี่สุกกำลังได้ที่เลย
โอ้น่ากินมากเลย
ได้แล้วเอาไปใส่จานไว้ก่อนนะ นี่เลยเค้กรสสตรอเบอรี่แล้วก็ชีสเค้กเชอร์รี่
โอ้โห
ว้าว
ตบท้ายของหวาน
มีป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำผลไม้ด้วย
สุดยอดเลยอ่ะ
สดๆจากไร่ฟาร์มออร์แกนิกของเราเองเลยนะ
โอ้ดีจังเลยวันหลังมาบ่อยๆได้ไหมอะอ้อม
ต้องถามเพื่อนบ้านนะเขาให้มาหรือเปล่าเนี่ยมาถล่มฟาร์มเขาหมดเลยเนี่ย
เหมาหมดบ้านเลยทีนี้
เอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าน้องๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะพี่อ้อมกับพี่เคนก็ขอตัวไปปาร์ตี้ปิกนิกกับเพื่อนๆก่อนนะแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊าย